เกิดใหม่ขององค์จักรพรรดิเกรียน เย่เซียนเพื่อนสนิทอันน้อยนิดของเราไม่ใช่เหรอ เขาโทรมาทำไมกันนะ ผู้ฝาน พรุ่งนี้มหาลัยเปิดเทอมแล้วพวกเราไปเจอกันหน่อยไหม ได้สิ เจอกันที่เดิม มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่เจอกันตั้งนานไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ผู้ฝานทางนี้ คุณชายเซียนช่วงนี้เป็นไงบ้างล่ะ พ่อของฉันอาการไม่ค่อยดีญาติคนอื่นๆก็เอาแต่จ้องแย่งสมบัติ เฮ้อ ฉันละเหนื่อยใจจริงๆเลย ชาติที่แล้วบ้านของเจ้เซียนมีปัญหา ชาตินี้เราจะต้องช่วยเขาให้ได้ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะช่วยแกเอง ฉันว่าแกช่วยตัวเองให้รอดก่อนไหม เชื่อฉันเถอะน่า หมดแล้ว ไอ้หมดแก้ว จู้ผู้ฝานทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ เฉินชิงอ้าย เสี่ยวอ้าย นี่น่ะเหรอแฟนคนแรกของเธอ อย่างกับพวกคนไร้บ้านไม่มีผิด ตอนนั้นแม่ของโจ้ผู้ฝานหลอกใช้ตระกูลฉัน แต่ฉันเองก็ยังเด็กก็เลยโดนพวกเขาหลอกลวงค่ะ พวกแกพูดอะไรออกมาฮะ ใจเย็นไอ้สอง เหมือนฉันจะเคยได้ยินมาจากที่ไหนนะ ฉันคิดออกแล้ว แกที่ไปสารภาพรักกับหลงเย่เก้อเย่และเป็นแค่หมาวัดแท้ๆยังคิดจะเด็ดดอกฟ้า ช่างไม่รู้จักเจียมตัวซะบ้างเลย ไอ้สารเลว แกอยู่เลย คิดจะต่อยฉันงั้นเหรอ เร็วไป100 ปีไอ้น้อง นายไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เมื่อกี้ฉันใจร้อนไปหน่อย ใจร้อนงั้นเหรอ ไอ้ขยะแบบพวกแกก็พอแพ้ก็หาข้อแก้ตัว เจ้าผิง พวกเราไม่ต้องไปสนใจแล้ว รีบกลับห้องกันเถอะ ดูสิ พอฉันไม่ได้เจอแค่วันเดียวเธอก็ดัน เธอก็ขนาดนี้แล้ว วันนี้ฉันจะเห็นแก่เสี่ยวอ้าย ฉันจะไว้เพื่อชีวิตพวกแก รีบใส่หัวไปซะ ใครไว้ชีวิตใครกันแน่ ผู้ฝาน แกกล้าดีไงถึงมาทำร้ายเพื่อนของฉัน ฝีมือแค่นี้แล้วยังกล้าปากดีนะ เจ้าผู้ฝานนายบ้าไปแล้วเหรอ ตระกูลของหวังจีผิงมีอำนาจมากมาย ทำไมนายถึงกล้าทำแบบนี้ เจ้าผู้ฝานนายคอยดูเถอะ นายได้เจอดีแน่ แค่นี้คงน้อยไปสินะ สงสัยฉันคงต้องหักแขนเขาข้างหนึ่งแล้วล่ะ ไปกันเถอะ ผู้ฝาน เรื่องนี้หวังจือผิงคงไม่ยอมแน่ ฉันว่าเราลองกลับไปให้พ่อฉันช่วยออกหน้าแทนดีกว่าไหม ไม่ต้องห่วง พอดีฉันเองก็พอจะสนิทกับนายทุนอู้เทียนอยู่บ้าง นายสบายใจได้ มหาลัยจินหลิง ลูซิน ขอตัวไปเรียนก่อนนะ ตั้งใจเรียนล่ะ เดี๋ยวฉันเองก็ต้องรีบกลับไปเคลียร์งานที่บริษัทต่อเหมือนกัน เราเองก็อยู่มาหลายร้อยปี ไม่เคยคิดว่าจะได้มาเรียนที่แบบนี้เลย จางหยางนี่แกจะเก็บซากพวกนั้นไปทำไม หุบปากไปเลย ชิมากวาตง แกเองก็ทำเละเหมือนกันแหละ ชีวิตมหาลัยช่างดีจริงๆ ผู้ฝัน แกมาก็ดีแล้ว เอาขยะนี่ไปทิ้งให้ทีสิ ซื้อน้ำมาให้ฉันด้วย เสร็จแล้วก็อย่าลืมกวาดห้องล่ะ ยังคิดว่าฉันจะเป็นจ้วผู้ฝานคนเดิมสินะ พวกแกไม่มีมือมีตีนกันหรือไงฮะ หา เดี๋ยวนี้แกกล้าถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ ปิดเทอมไปแค่2 เดือนสมองแกก็มีปัญหาแล้วหรือไง จูปูฝานอยู่ไหน ไอ้บ้าที่ไหนกล้าส่งเสียงดังในห้องของฉันวะ ไอ้บ้านั่นมันหวังทรงทายาทตระกูลหวังแห่งจินหลินเลยนะเว้ย พี่ทรงได้โปรดอย่าถือสาพวกเราเลยนะครับ ไอ้บ้านั่นเลยครับ ที่ชื่อโจปูฝาน ไปไกลอย่ามาเกะกะ ฉันเองโจปูฝานแกมีธุระอะไร แกกล้ามากที่ลงมือกับตระกูลหวังของฉัน พวกแกจัดการมันซะ แกพลาดแล้วที่มีเรื่องกับตระกูลหวัง ซาสึเกะ เดี๋ยวซาสึเกะ คนนี้ฉันจัดการเอง อย่าอยู่เลยโจ้ผู้ฝัน พูดกันดีๆไม่ได้หรือไง ต้องให้ใช้กำลังตลอด
แกงหาความฟันเอง
เออ เออ กระจอกจริงๆ จูผู้ฝานเก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สวยแล้วตูงานนี้ แม่งเอ้ยใครมันจะบอกว่าจูผู้ฝานเป็นแค่ขยะกากๆเนี่ย รีบเห็นดีกว่า จะไปไหนพี่หวัง <laughs> พี่ดีกว่า เอ้ย พี่ดีกว่าฉันซักผ้าทิ้งไว้น่ะ ซักผ้าบ้านแกสิ ได้ยินว่าจะหักแขนฉันใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นแกเอานี่ไปกินซะ โอ้ สบายใจจริงๆ ผมขอโทษ โปรดติดตามตอนต่อไป